ประเพณีบุญบั้งไฟล้านบ้านบุ่งเลิศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่เป็นขบวนแห่ ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการจุดบั้งไฟนะคะ ขอแจ้งกำหนดการคร่าวๆนะคะ กำหนดการที่เราวันนี้นะคะ หลังจากที่ขบวนแห่รอบหมู่บ้านเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นางรำมาที่บริเวณ ลำดับต่อจากนี้ก็จะ ขอเรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญ ท่าน นเรศพยอมนะคะ ซึ่ง ซึ่งเป็นรักษาการในตำแหน่งกำนันตำบลบุ่งเลิศได้กล่าวรายงานการดำเนินงานการจัดงานดังนี้ต่อท่านประธาน และขอเรียนเชิญท่านดรเอกภาพพลซื่อนะคะ ได้ขึ้นบนเวทีเพื่อรับฟังการกล่าวรายงานค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านดรเอกภาพพลซื่อโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอเสียงปรบมือครับ พี่น้องครับ บ้านบุ่งเลิศของเราถือว่าโชคดีหลายหลายครับ ครับ อ่า วันนี้นะครับท่านดรเอกภาพของเราเป็น ลูกหลานเท่าบางคนอาจจะไม่ได้รู้จักเดียวเดี๋ยวท่านดรว่าจะพบปะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ อนุก็ย้ายมาตะไก่ค่ะไม่ได้ลูกภาพนี้ได้มาเลย มาจากดอนเมืองกรุงเทพนะคะไปอยู่กรุงเทพห้าปีเขตเลิกย้ายตั้งแต่ไปอยู่ใน
เช็คครับ เรียน ท่านดรเอกภาพพลซื่อ ประธานในพิธี ที่เคารพอย่างสูง กับผมนายนเรศพยอมรักษาการกำนันตำบลบุ่งเลิศในนาม ของคณะ ผู้จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลบุ่งเลิศประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมผู้ใหญ่บ้านและประชาชนชาวบ้านบุ่งเลิศตลอดจนแขก ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับซึ่งพร้อมกันณที่นี้ขอขอบคุณ เป็นอย่างสูงที่ท่าน ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ตำบลบุ่งเลิศประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้กับผม ขอเรียนถึงวัตถุประสงค์ตลอดจน การดำเนินงาน ในด้านต่างๆเพื่อโปรดทราบดังนี้ ประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นประเพณีที่สำคัญ ของชาวอีสานที่นิยมจัดขึ้นใน เดือนหก หรือที่เรียกว่า บุญเดือนหกซึ่งเป็นหนึ่งในงานบุญ ที่สิบสองคองสิบสี่ของชาวไทย โดยจะอยู่ในราวเดือนพฤษภาคมหรือเดือน มิถุนายนอันเป็นช่วงฤดูฝน และย่างเข้าสู่ฤดูทำนาตกกล้า หว่านไถเพื่อเป็นการบูชาพระยาแถนขอให้ฝนตก ต้องตามฤดูกาล โดยการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้หนึ่งเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีบุญบั้งไฟให้คงอยู่ สืบต่อไป สองเพื่ออนุรักษ์ ไว้ซึ่งเอกลักษณ์และความงดงามของ วัฒนธรรมผู้ไทย สามเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทุกส่วนทุกภาคส่วน ได้เป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินงาน อัน พลังความรักความสมัครสมานความสามัคคีของชาวตำบลบุ่งเลิศ สี่ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของชาวตำบลบุ่งเลิศ ในการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องชาวบ้านบุ่งเลิศหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่เจ็ดหมู่ที่เก้าในการเตรียม ขบวนแห่บั้งไฟและได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธาบริจาคบั้งไฟหมื่นและบั้งไฟแสนจำนวนหลายบั้งเพื่อจุดถวายพญาแถน ดังรายงานดังต่อไปนี้ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับตำบลบุ่งเลิศทั้งเก้าหมู่บ้านคหบดีบ้านบุ่งเลิศสาม พี่น้องชาวบ้านบุ่งเลิศและพี่น้องบ้านใกล้เคียงสี่จากผู้มีจิตศรัทธาอื่นๆโอกาสนี้กับผมขอขอบคุณ ทุกท่านทุกหน่วยงาน ที่ให้ความร่วมมือ ในการจัดงานและขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนับสนุนบั้งไฟทุกๆท่านไว้ ที่นี้ด้วย บัดนี้ได้ เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานบุญประเพณีบั้งไฟตำบลบุ่งเลิศประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
นมัสการพระเดชพระคุณท่านท่านพระครูอินทสมาธิคุณ เจ้าอาวาสวัดบ้านบุ่งเลิศ เจ้าคณะตำบลบุ่งเลิศ ท่านผู้นำท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ทั้งสามหมู่สี่หมู่กับกำนัน คณะท่านผอ.โรงเรียนบุ่งเลิศชุมชนบุ่งเลิศตัวแทนจากสภ.เมยวดี คณะครูบาอาจารย์พี่น้องชาวบ้านบุ่งเลิศพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง ที่เคารพทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทีมงานบุ่งเลิศ ผู้นำทั้งหลายนะครับ ปีนี้เป็นปีเลือกตั้งท้องถิ่น เป็นปีเลือกตั้ง นายกเทศบาล และสท แล้วก็ตอนนี้ก็รอการรับรองจากกกตอยู่ ทำให้การสนับสนุนงาน ไม่เท่าที่ควรนะครับไม่ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาล แต่ด้วยความเป็นเลือดชาวบ้านบุ่งเลิศ ความเป็นภูไทย ความรักบ้านเกิด รัก วัฒนธรรมของตนเองนะครับ ชาวบ้านของเราทั้งสี่หมู่ จากการสอบถามจากผู้ใหญ่บ้าน บอกว่าปีนี้ ได้ทำกันเอง ไม่ได้อาศัยงบประมาณของเทศบาลนะครับ แต่ด้วยความที่พวกเรานั้น เป็นคนที่มีความรัก ในวัฒนธรรม มีชาติกำเนิดจากพวกผู้ไทยของเรานั้นมีความเข้มข้นในสายเลือด ถึงแม้จะไม่มีงบประมาณจากถิ่นอื่นนะครับเราก็สามารถทำได้ อย่างวันนี้แสดงให้เห็นถึงความพร้อม ศักยภาพของพี่น้องชาวบ้านบุ่งเลิศของเรา และขอขอบคุณพี่น้อง สุภูสุคนนะ พระเดี๋ยวว่าเป็นเกียรติกับลูกกับหลาน มาเบิ้งมาสอยเอางานเอา ยิ่งใหญ่นะครับวันนี้ ถึงแม้เงินมันน้อยแต่เอามากหลายสุภูสุคนนะครับวันนี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณลูกหลานพี่น้อง ที่เสียสละฝอนเด้อ ออมบานบุ่งเลิศไปได้มันเคยเลยเนาะ ตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามเลยนะครับฮ้อนก็ฮ้อนเลยครับวันนี้ ถ้าไม่มีใจ ถ้าไม่มีความรัก ก็คงไม่ทำกันนะครับ ก็ขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับทางคณะกรรมการก็เอาใจใส่ ทีมงานประชาสัมพันธ์เยี่ยมมากดีมาก ขอขอบคุณทีมประชาสัมพันธ์ของบ้านบุ่งเลิศ คนรู้จักกันทั่ว ว่าวันนี้พรุ่งนี้ จะมีงานบุญบั้งไฟ ของภูไทยบ้านบุ่งเลิศนะครับ ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ทำงานนี้ให้สำเร็จรุ่ล่วงได้ดีนะครับ วันนี้เรามาพร้อมเพลงเฮงนาอยู่เนาะ มาอยู่วัดเรานี่ละ เขาเคยอยู่แต่เล็กแต่น้อย สมัยผมเป็นเล็กน้อยก็แหลนดินอยู่นี่ละแต่ก่อนมีศาลาสูงๆหลังนึงอยู่นี่ศาลาไม้นะครับ มีเปิดกระโลกวัดเท่ากับไปทิมดีปะ โดยเฉพาะเราได้พระครูนะครับ ที่มาอยู่สร้างบ้านแปดหมื่นพระครูสิทธานะอิทธสมาธิคุณนี่ครับ อินทสมาธิคุณนี่ เพิ่นอยู่กับบ้านกับเมือง พัฒนาบ้านเฮานะครับสอยลูกสอยหลานสอยบ้านสอยเมือง แม่งานนี้ก็สอยอยู่บ่เนี่ยเออ สอยตลอดให้คู่เฮาเนี่ยครับรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีขอบคุณหลายๆเด้อ เมื่อนี้รัชนีพ้นซื้อสอสอมีได้มานำ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นเป็นรองหัวหน้าพรรคกล้าทำ เป็นรองหัวหน้าพรรคภาคอีสานนี่เป็นธรรมดาในบ้านห้องนะครับมานี่ นี่เป็นรองหัวหน้าพรรค กล้าทำภาคอีสานมีคนเดียว คือดรรัชนีพลซื่อ เมื่อเช้าได้รับเชิญจากท่านสสปรีดาบุญเพิงสสบ้านอยู่ที่ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ท่านปรีดารวบรวมคณะครู จะหาวิธีการออกกฎหมายแก้ปัญหาหนี้สินครูนะครับ ก็เลยเชิญสสรัชนีพลซื่อ ไปเป็นประธานเปิดงานที่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับก็ถือโอกาสบอกพวกเราว่าทุกปีถ้าว่างจะมาด้วยกัน เพราะนี่คือบ้านเกิดเมืองนอนบ้านปู่บ้านย่านะครับปีนี้ได้รับมอบถึงแม้ไม่ได้มาแต่ความผูกพันบ้านเกิดเมืองนอนนะครับโดยเฉพาะผมเนี่ยถือว่าจะต้องมา หนึ่งเลยนะครับให้เป็นตัวอย่างกับลูกกับหลานว่าถึงแม้มีตำแหน่งสูงแล้วก็ไม่เคยลืมบ้านเกิดเมืองนอน ไม่เคยลืมบ้านบุ่งเลิศไม่เคยลืมภูไทยของพวกเรานะครับโดยเฉพาะบ้านบุ่งเลิศผมภาคภูมิใจ ที่ลูกหลานนะครับ กล้าแสดงออกลูกหลานไม่ทิ้งขนบธรรมเนียมประเพณี แม้งานเล็กงานน้อยผมไม่ได้มาก็จะมีทีมประชาสัมพันธ์ของหมู่บ้าน ออกข่าวส่งข่าวก็ได้ดูอยู่เป็นประจำนะครับอันนี้แสดงให้เห็นว่าพวกเรานั้น ชาวภูไทยบุ่งเลิศลูกหลานบุ่งเลิศไม่มีวันที่จะสิ้นสูญไป เพราะเรามีรุ่นต่อรุ่นส่งต่อกันมาเรื่อยๆนะครับเสียสละไม่ได้เงินสักบาทก็มาฟ้อนรำนะครับซ้อมกันเป็นเดือนแล้ว เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเพื่อ ให้พวกเรานะครับได้มีกิจกรรมร่วมกันโดยเฉพาะ บุญเดือนหกนะครับบุญบั้งไฟของเราเนี่ยเพื่อบูชาพญาแถน ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย ได้พาพวกเราสร้างกันมามาถึงรุ่นพวกเรารุ่นพวกผมรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับก็สืบต่อไปก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญที่พวกเราได้สร้างให้บ้านให้เมืองนะครับขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้นำส่งพวกเราชุมชนบุ่งเลิศและพี่น้องทุกคนนะครับขอให้มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จให้ราบรื่นนะครับก็ฝากพวกเราว่าเราเป็นเจ้าบ้าน สี่หมู่บ้านบุ่งเลิศเป็นเจ้าบ้าน เราต้อนรับแขกบ้านด้วยความอบอุ่นนะครับให้คนเขาชื่นชม มาบ้านบุ่งเลิศแล้วมีแต่ความสุข มีแต่มิตรไมตรี เหมือนกับที่เราไปเอาบุญที่บ้านคุณว่าที่ตะไฟตะไลล้านคนสิบล้านคนนะครับใครก็อยากจะไปเพราะไปแล้วมีแต่ความสุขมีแต่ความสนุกสนานเพลิดเพลินและได้เห็นของดีๆนะครับบ้านบุ่งเลิศเราก็เช่นกันนะครับ อยากจะให้แขกมาแล้วให้มีความสุขกลับไป นะครับอย่าได้มีเหตุการณ์ร้ายๆนะครับที่ผ่านมาถือว่าผ่านไปนะครับต่อไปนี้พวกเรานั้นจะเป็นเจ้าภาพที่ดีเจ้าบ้านที่ดีนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมาชื่นชมเฉพาะพวกเรา ชื่นชมเฉพาะโพไทยบ้านบุ่งเลิศอย่างเดียวนะครับเราต้องให้คนอื่นเขามาชื่นชม ให้คนอื่นเขามายกย่องพวกเราด้วยนะครับการที่คนอื่นจะมายกย่องพวกเราก็อยู่ที่พวกเราเนี่ยครับ ให้การต้อนรับด้วยมิตรไมตรีฝากลูกหลานฝากพวกเราทุกผู้ทุกคนนะครับเราเป็นเจ้าบ้านต้อนรับแขกมาจากไหนก็ตามแต่นะครับถือว่ามาในชุมชนภูไทยแล้วมีความสบายใจนะครับขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ที่ทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ด้วยความรวมใจเป็นหนึ่งเดียวร่วมกันจัดงานในวันนี้ และได้แสดงให้เห็นถึงพลังความรัก ความสามัคคีของชาวตำบลบุ่งเลิศ ในการร่วมกันสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีบุญบั้งไฟ ซึ่งเป็นประเพณีของชาวอีสานให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานตลอดไป เป็นการทำบุญแจ้งเทวดาว่าเราพร้อมแล้ว นับจากนี้ต่อไป ชาวบ้านบุ่งเลิศตำบลบุ่งเลิศพร้อมแล้วที่จะลงมือทำนา เราก็ให้สัญญาณไปที่พญาแถนเทวดานะครับพรุ่งนี้เราจะมีบั้งไฟขึ้นไปแจ้งเทวดาว่าเราพร้อมที่จะทำไร่ทำนากันแล้วก็ขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลขอพี่น้องของเรานะครับทำนา มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ให้ข้าวกล้านั้นอุดมสมบูรณ์ได้เงินได้ทองร่ำรวยทุกผู้ทุกคนพี่น้องของเราทุกผู้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ทำอะไรก็สำเร็จราบรื่นโชคดีทุกทุกท่านครับ บัดนี้ มาสมควรแล้วผมขอเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลบุ่งเลิศประจำสองห้าหกแปดมาบัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านดรเอกภาพพลซื่อครับ ครับอันนี้นะครับเพิ่นว่าครับถึงแม้ถ้ามีได้ผู้แทนอยู่บ้านเฮา เฮาเรามีหูเลิงเล่าเด้อนะครับอันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับผมขอขอบพระคุณท่านดรเอกภาพพลซื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้ยสาวผู้ไทยเอ๋ย โอ้